ไหนดูซิ H อ่ะไปเดี๋ยวพากันไปห้องน้ำเลยปวดฉี่อ่ะอันนี้นะคะ fry fish ปลาทอด อ่านี่ก็เป็นรูปอาหารนะคะ ทีนี้ถ้าเราบอกว่า เราชอบกินพิซซ่าเราจะบอกว่าไง I อ่าเดี๋ยวออกเสียงตาม I would like like ต้องด้วยนะ I would like I would like a pizza I would like a pizza อ่ะถ้าบอกว่าฉันชอบก๋วยเตี๋ยวอ่ะพูดว่าไง I would like ก๋วยเตี๋ยว เมื่อกี้คำศัพท์ก๋วยเตี๋ยวว่าไง เมื่อกี้คำศัพท์ก๋วยเตี๋ยวว่าไง เดี๋ยวให้อ่านนะก๋วยเตี๋ยวว่าไง นุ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 นูดอะไร I would like นูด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 แล้วนูดอีก I would like a noodle noodle เออเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเราเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราทวน noodle ซูชิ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  hot dog hot dog hot dog salad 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 นี่สำเนียงสุดยอดแล้วนะลูก ต่อไป fry egg fry egg ใส่จะเล็กๆเนาะ fry egg อ่าต่อไป noodle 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 ยักไหลมันจะสำเนียงมันจะมานะลูก hamburger hamburger อันนี้ได้เนาะอ่ะถ้าเราบอกว่าเราชอบกินแฮมเบอร์เกอร์เราจะบอกว่าไงใช้ประโยคว่าไง I would like hamburger เอออันนี้อะไร fry egg fry egg fry egg ต่อไป rice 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 ต่อไป pizza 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 ต่อไป fry fish fry fish fry fish อ้าวรวมแล้วเรียกว่า food อาหารที่จริงมันมีเยอะมาก แต่เรายกมาแค่ 10คำศัพท์ ถ้าวันนี้ได้ 10คำศัพท์แล้วนี่เราเก่งมากละอ่ะฉันชอบกิน ฉันชอบกิน ไก่ทอดว่าไง ฉันชอบกินไก่ทอดรู้ป่ะ
I would like
อ่ะ I I I would like chicken อ่ะกินไก่ดิบมาเลย ไก่เดินมาเป็นตัวจับกินลากลงน้ำไปกินเลย I would like fried chicken fry แปลว่าทอด เอาไปทอด เอาไปผัดนะคะอ่าโอเค I would like hot dog. I would like salad. I would like fried egg. I would like noodle. I would like hamburger. I would like fried chicken. I would like rice. I would like pizza. I would like fried fish. อ่ะ เดี๋ยวครูอธิบายการเล่นนะคะ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าอ่ะฟังครูก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าครูกดแล้วดูนะคะ แล้วมันมาหยุดที่ที่ที่ตัวไหนให้นักเรียนก็บอกว่านักเรียนชอบอาหารชนิดชนิดไหนเช่น I would like pizza แต่ว่าเราต้องเลือกคนก่อนว่าใครจะได้ ทีนี้เราก็จะเล่นเหมือน เหมือนอะไร เหมือนเก้าอี้ดนตรี ถ้าเพลงหยุดที่ใครแล้วบอลอยู่ที่คนนั้น คนนั้นต้องได้พูด ตามที่วงล้อ หยุด โอเคไหม
โอเคครับ
Are you understand? Yes หรือ no ตอนเนี้ย Yes. Are you understand? Yes. อ่ะโอเคเริ่มที่ใครเริ่มที่ใครดีเริ่มที่นี่แหละอ่ะเดี๋ยวครูจะเปิดเพลง แล้ววนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าเพลงอยู่ที่ใคร เอาวนไปเลยวนไปเลย อ่ะทีนี้ฟัง ฟัง Be quiet please อ่ะฟังนะ เดี๋ยวครูจะสุ่มแล้วทีละยิ้มจะได้คำศัพท์ไหน ให้พูดว่าให้ใช้ประโยคว่า I would like แล้วตามด้วยชื่ออาหาร ได้อะไรคะแฮมเบอร์เกอร์ เอ้าหันหน้าไปอยู่ตรงกลางพูดดังๆสิ I would like
I would like
ไม่ใช่ไม่ใช่ I would like อ่ะอันนี้ได้ noodle เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษเมื่อกี้พูด noodle I would like
I would like
noodle อ่ะพูดทั้งประโยคสิ
I would like
I would like noodle อ่ะทุกคนพร้อมพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามอ่ะเอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกทีอ่ะเดี๋ยวส่งต่อเอาต่อต่อต่ออ่ะเล่นอีกสามตาเล่นอีกสามตา
มึงไปแล้วหนึ่งตา
เอาส่ง เอาไปอ้าวได้อะไรเดี๋ยวลองดูซิหันไปดูซิได้อะไรลูก Fried fish อ้าว fried fish อาเชิญออกมาเลยค่ะอ่ะพูดซิ I would like อะไร Fried fish เอาพูดเอาพูดใหม่ลูก
I would like five
อ่ะพอพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามอ่ะโอเค เอาอีกรอบหนึ่ง
อย่าเพิ่งดิรอเพลงก่อน
เพลงมันจะช้าหน่อยอ่ะเอาเลยอ่ะดูน้องโอมจะได้อะไร ได้อะไรลูก อ้าวได้ noodle พอดีที่บ้านเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวพอดีอ่ะเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากเราจะพูดว่าไง I would like noodle I would like อ่ะ noodle อ่ะพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามอ่าเก่งมาก เอาอีกไหมเอาอีกไหมอ่ะลอง
จะบอกให้ไง
ประโยคนั้นต้องพูดว่าไงคะลูก
I would like and pizza.
อ้าว very good ตบมือให้เพื่อนหน่อย.